สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Aey Auto Service เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ก็จะมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรคนะฮะ เอ่อซึ่งคอนเทนต์เนี้ยเราก็ได้ทำกันไปหลายครั้งแล้วล่ะ แต่วันนี้ก็มีโอกาสมาได้ทำอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ในแบบก็จะเป็นเอ่อรถ Mitsubishi Strada นะครับ เอ่อเป็นเครื่อง สี่ ดี ห้าสิบหก นะครับ อ่าใช่ เครื่อง สี่ ดี ห้าสิบหก นะฮะ ก็เป็นรถเก่าละ ก็ถามเจ้าของแล้วไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรคน้ำมันคลัตช์อะไรเลย ก็เติมอย่างเดียว เดี๋ยวมา ว่ากันที่อุปกรณ์ก่อนเลย ก็อุปกรณ์วันนี้ก็คล้ายๆของเก่านะครับ ก็จะมี ตัว ดูดแวคคัมนะฮะ น้ำมันเบรค แล้วก็น้ำมันเบรคนะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะฮะ แต่วันนี้ก็ จะมีอุปกรณ์เพิ่มอีกหนึ่งตัวก็คือ ตัวตรวจเช็คคุณภาพน้ำมันเบรคนะฮะ ก็คือเดี๋ยวนะฮะ ของเก่าว่า คุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นปากกานะครับ ซึ่งอันนี้ผมมีนานแล้วแหละ ผมใช้มาตั้งนานแล้ว แต่เออผมลืมเอามาลงคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างเก่าแล้ว มันใช้งานได้จริงนะครับ ก็เดี๋ยวผมสาธิตคร่าวๆก่อน นี่นะครับ กดเปิดอืม อันนี้เป็นหัววัดนะครับ โฟกัส อ่า เปิดเครื่องก็จะมีไฟขึ้นมานะฮะ อันนี้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือตัววัดความชื้นในระบบน้ำมันเบรคนะฮะ ก็มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้า เกินช่อง เอ่อ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือคู่กลางเนี่ย ไปขึ้นตรงนี้ก็จะถือว่าสมควรเปลี่ยนละ ผมก็นี่นะฮะ จะเป็นเครื่องหมาย warning นะฮะ มีคำเตือน ส่วนตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับ ไม่รู้จะมองเห็นกันหรือเปล่านะ ภาพดูมืดๆนะ อืม แต่ก็น่าจะพอไปได้แหละ อ่ะ เห็นไหมครับ ตรงกลางนี่โอเคอยู่ แต่ถ้ามาฝั่งนี้ไฟขึ้นสองดวง ซ้ายนี้ก็จะใช้ไม่ได้นะฮะ ความชื้นในระบบน้ำมันเบรคมากเกินไปนะครับ เมื่อกี้ภาพมืดไปก็ย้อนให้ดูนิดนึง ก็ง่ายๆครับ ก็เอา ก้านนี้จุ่มไปในน้ำมันเบรคนะครับ ก็ เครื่องมืออันนี้ก็มีขายทั่วไปนะครับ มันไม่ได้พิเศษอะไรมาก ก็เป็นตัวตรวจเช็คความชื้น humidity แค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่ารถคันนี้ เอ่อน้ำมันเบรคที่อยู่ในกระปุกเนี่ย เป็นยังไงแล้วสภาพจะแย่ขนาดไหน โอเค เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมุมกล้องแล้ว นี่นะครับ ก็ ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทำการตรวจเช็คนะครับ แล้วเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆดูใกล้ๆกันอีกที ก็เปิดกระปุกเลย น้ำมันเบรกสีค่อนข้างดำเลยครับ เข้มเลย ก็เปิดเครื่องนะครับ กดที่นี่หนึ่งทีนะฮะ ไฟเขียวก็จะขึ้น แล้วก็จุ่มลงไปนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเราจุ่มแค่แตะๆนะครับ ก็ยังโอเคอยู่ แต่ถ้าผมจุ่มลึกลึกลงไปเรื่อยๆ ลึกลงไปเรื่อยๆ ก็คือมันจะสัมผัสกับความชื้นที่อยู่ในน้ำมันเบรกได้มากขึ้นนะฮะ อันนี้ผมจุ่มเกือบสุดเหล็กเลยนะ แล้วก็ถอนขึ้นมา จนอันนี้ เอ่อศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่ก็คือไม่โดน พอแตะ แตะนิดๆ ก็โอเค แต่เริ่มจุ่มลึกลงไปเรื่อยๆ ก็มันตรวจเช็คได้ว่ามีความชื้นมากเกินไปนะครับ ก็ จากการตรวจเช็คนะครับ ก็อันเนี้ยน้ำมันเบรกก็คือหมดอายุแล้วล่ะ พอขึ้นถึงขีดสุดเลยมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ความชื้นที่ปะปนอยู่ในน้ำมันเบรกนะครับ ก็ถือว่าสมควรเปลี่ยนครับ เอาละครับ เอ่อ ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับ ผมจะมีการทดสอบ เอ่อ อีกเล็กน้อยให้เพื่อนๆดูนะฮะ เกี่ยวกับความแตกต่างของน้ำมันเบรกที่หมดอายุแล้วกับ ที่ยังใหม่ๆอย่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเทออกมาให้ดู น้ำมันเบรกยังใสๆอยู่เลยนะครับ ก็คือของใหม่นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะวางไว้ก่อนนะ อืม ก็ เปิดเครื่องครับ อ่า เราก็แตะๆก่อนนะครับ เดี๋ยวโฟกัส อ่า ได้อยู่ เห็นไหมฮะ จะขึ้นที่โอเคเอง ก็คืออันนี้ อันนี้แค่แตะๆนะครับ แต่ยังไม่จุ่มลึก พอจุ่มลึกลงไป จุ่มจนสุด ก็ยังโอเคอยู่ เห็นไหมฮะ จุ่มแทบสุดเลย เอ่อ ผิดกับที่อยู่ในตัวรถนะครับ กระปุกในตัวรถ แตะไม่ได้เลยนั้น แตะก็แทบจะเกิน สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ที่ขึ้น ขึ้นสุดเนี่ย มันไม่ใช่มีแค่สี่นะ มันอาจจะมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ความชื้น แต่เนี้ย แตะเกือบสุดก้านแล้ว ก้านเหล็กนี่นะครับ เวลาแตะเพื่อนๆก็ควรจะแตะให้จมสุดก้านเลย เพื่อให้มันสัมผัสกับตัว น้ำมันเบรกให้มากที่สุด แล้วมันจะตรวจเช็คความชื้นได้นะครับ ก็อันเนี้ยก็ยัง โอเคอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ก็คือโอเคนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือน้ำมันเบรกใหม่นะฮะ ตรวจเช็คให้เพื่อนๆดูทดเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ก็คือเครื่องมือมันตรวจสอบได้จริงอะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่ม เอ่อ ขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเลย เอาละครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราถอดล้อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ มาดูที่หัวไล่ลมนะครับ ก็เดี๋ยวปลดยางครอบกันฝุ่นก่อน ซูมเข้ามาดูใกล้ๆครับ อืม ซึ่งเราก็ควรจะปลดมันไว้ก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็จะใช้เป็นเบอร์แปดนะครับ การปลดก็ นี่นะครับ ใช้ลูกบล็อกนะฮะ ลูกบล็อกหกเหลี่ยม จะทำให้หัวไม่รูดนะครับ อืมปลดรอไว้ก่อน แล้วก็ขันให้พอตึงๆนะฮะ เพื่อเอ่อหัวไล่ลมในรถบางคันเนี่ยเขาขันมาแน่นจน ประแจแหวนแหวนข้างเนี่ยธรรมดาเนี่ยขันแล้วหัวรูดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะปลดด้วย ลูกบล็อกหัวหกเหลี่ยมนะฮะ จะช่วยไม่ให้หัวรูดนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะ ปลดรอไว้ก่อน หลังจากนั้นเวลาเรามาเอาหัวเสียบก็จะ ทำให้มันไม่รูดแน่นอน ก็ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่ล้อนะฮะ ปลดรอไว้เลยนะครับ ก็ เรามาดูขั้นตอนต่อไปครับ เอาละครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ สูบน้ำมันอันเก่าจากในกระปุกเนี่ยฮะ ออกให้หมดก่อนนะครับ ก็ใช้ตัวสูบธรรมดาเนี่ยครับ นี่นะฮะ ก็จุ่มปลายสายลงไป แล้วก็กดดูดครับ นี่นะฮะ ดูดให้หมดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้น้ำมันเก่าก็มาอยู่ในกระปุกแล้วนะครับ หมดเลย เราก็เอาอันนี้ไปทิ้งนะครับ ก่อนจะเอาน้ำมันไปทิ้งนะฮะ ผมว่าเรามาดูน้ำมันที่สูบออกมากันหน่อยดีกว่า นี่นะครับ ก็ ค่อนข้างเละเลยทีเดียว อันนี้น้ำมันเฉพาะในกระปุกนะครับ มีตะกอนอะไรเต็มไปหมด ขั้นตอนต่อไปนะฮะ ก็เอาน้ำมันใหม่นะครับ มาเทรอไว้เลย อันนี้เทใส่ไปเยอะๆได้เลยนะฮะ เกินขีดแม็กก็ได้นะฮะ เพราะเดี๋ยวเราต้องสูบลงอีกเยอะ เอาละครับ เราก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะไล่ลมเบรกจริงๆแล้วนะฮะ ก็ เอ่อ เสียบตัวนี้เข้าไปเลยนะฮะ ตัวดูดนะครับ แล้วก็ เอาตัวนี้แขวนไว้ตรงไหนสักที่ก็ได้ครับ แขวนไว้ตรง เบรกก็โอเค อืม แล้วเราก็บีบ อืม นี่ครับ เราก็จะเห็น เอ่อ น้ำมันวิ่งออกไปนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะ ในระหว่างนี้นะครับ เราก็ต้องคอยดูน้ำมันที่กระปุกน้ำมันเบรกเรื่อยๆนะครับ อ่า ก็ดูดมานิดนึงเราก็จะเห็นคร่าวๆแล้วว่าน้ำมันมาแน่นอน เห็นไหมฮะ นี่ที่ผมเขย่าที่ก้นๆมาแน่นอน โอเค เดี๋ยวผมไปเอาไฟเพิ่มก่อนดีกว่า เพราะเริ่มจะมืดแล้ว แสงไม่พอ อืม เดี๋ยวผมหาที่แขวนไฟก่อน อืม อ่า เอาครับ ต่อครับ เอาครับ ล้อหน้าขวาก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูน้ำมันเบรกกันคร่าวๆก่อนว่าสภาพเป็นยังไงสำหรับล้อหน้าขวา อืมก็ค่อนข้างดำเลยทีเดียว เดี๋ยวผมก้มกล้องนะไม่รู้จะเห็นชัดขนาดเห็นไหมฮะสีเข้มเลย ก็ไม่เบาเลยทีเดียว ต่อไปก็เดี๋ยวผมจะไปไล่ล้อหน้าซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปทิ้งก่อน เอาละครับเรามาต่อกันที่ล้อหน้าซ้ายนะครับ ก็บีบกาก่อนแล้วค่อยเอ่อคลายหัวไล่ลมนะครับ อ่าน้ำมันมาแล้วนะฮะจะเห็น วิ่งออกมาจากสายเลย ก็เดี๋ยวเราไปเช็คน้ำมันเบรกกันหน่อยดีกว่าว่าสภาพน้ำมันเบรกในกระปุกเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลย ก็ ลดไปครึ่งกระปุกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อ คลายหัวไล่ลม น้ำมันก็ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าน้ำมันเบรกล้อหน้าซ้ายสภาพจะเป็นยังไง นี่นะฮะก็พอๆกันนะฮะกับล้อหน้าขวา ก็สำหรับผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ไล่ล้อหน้าให้ค่อนข้างใสเลยแล้วค่อยไป จบที่ล้อหลังนะฮะเพราะมันเป็นแป๊บคนละสายกันก็มันทำให้จบไปเป็นทีละแถบเลยดีกว่าแถบหน้าก็แถบหน้าหลังก็หลังไปเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูกันที่ล้อหน้าขวากันอีกเที่ยวหนึ่งว่าอีกเที่ยวหนึ่งเอ่อสภาพน้ำมันเบรกจะ สวยกว่านี้ไหม ผมว่าเดี๋ยวผมเติมน้ำมันเบรกรอไว้ก่อนดีกว่า เพราะหมดลงไปกว่าครึ่งแล้ว โอเคเรามาต่อกันที่ล้อหน้าขวาอีกเที่ยวหนึ่งผมว่าเที่ยวนี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ เดี๋ยวยาวๆเลยดึงเที่ยวนี้ น้ำมันเบรกก็ออกมาเรื่อยๆนะฮะ ดูได้จากที่สายตรงนี้นะครับ นี่ฮะ จะเห็นรอยน้ำมันวิ่งอย่างรวดเร็ว แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูสภาพน้ำมันกันว่า จะดีขึ้นกว่ารอบแรก มากขนาดไหน อืม ผมดูด้วยตาตัวเองแล้วมันใสกว่ารอบแรกมากครับ เห็นไหมฮะ น้ำมันค่อนข้างใสแล้ว ก็คือสีใกล้เคียงกับที่เราเติมขึ้นไปข้างบนเลย จริงๆเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะก็ไม่ได้ดำอะไรมาก โอเคครับ ก็ ทำอย่างนี้นะฮะ ล้อละสองเที่ยวจนกว่าจะครบทั้งสี่ล้อนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกวิธีหนึ่งก็คือสตาร์ด้านะครับ ข้างหน้าจะมีหัวไล่ลมอิสระนะฮะ ล้อหน้าซ้ายขวาอย่างละหนึ่ง ส่วนล้อหลังนะครับ จะมีแค่หัวไล่ลมฝั่งเดียวนะฮะ ก็คือล้อหลังขวานะครับ จะไล่ล้อหลังซ้ายก็ต้องมาฝั่งขวานะครับ ระบบล้อหลังจะมีหนึ่งหัวไล่ลมเท่านั้นนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะฮะ จากที่ล้อทั้งสี่ล้อนะฮะ ข้างหน้าสอง แล้วก็ข้างหลังมีหัวไล่ลมหนึ่งล้อนะฮะ ตามที่แจ้งไว้เมื่อกี้นะครับ ก็น้ำมันเบรกใสหมดแล้วนะครับ เท่าที่ดูดออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่กระปุกอีกทีว่าเป็นยังไง นี่นะฮะที่กระปุก ก็จะเห็นว่ากระปุกเนี่ยใสขึ้นมากๆเลยจากตอนแรกนะครับ ก็น้ำมันใหม่เนาะก็ กระปุกสวยเลยแหละ เดี๋ยวเรามา ทดสอบกันอีกอย่างแล้วกันก็คือการ ตรวจเช็คความชื้นนะฮะ กับเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ ตัววัดความชื้นนะครับก็เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน อ่านะครับไฟเขียวแล้ว ก็จิ้มลงไปง่ายๆไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวไฟอาจจะสว่างไปนิดนะเดี๋ยวผมลดไฟก่อน อืม อ่าเอาอีกที ไฟดับ นี่นะครับก็เป็นเขียวธรรมดานะครับ อ่าโอเค ผมจะจิ้มลงไปให้สุดเหล็กเลยนะฮะก็นี่นะฮะ ก็จะไม่เกินนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ สองขีดครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคอยู่นะครับ ก็จุ่มจนสุดละก็เท่านี้แหละ ก็ น้ำมันเบรกใหม่นะฮะยังไงก็ต้องใช้งานได้ดีอยู่แล้วแล้วก็ จะช่วยดูแล เอ่อ ลูกยางเบรกตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็จะทนความร้อนได้ดีกว่า ถ้าเบรกร้อนๆมากก็เบรกจะไม่ค่อยเฟดนะครับ ซึ่งเกิดจากน้ำมันเบรกเดือดนะครับถ้าน้ำมันเบรกหมดหมดอายุเนี่ยน้ำมันเบรกจะเดือดง่ายนะเดือดที่ล้อนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็จะมาสรุปคร่าวๆนะฮะเกี่ยวกับการทำงาน ในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับของเจ้ามิตซูสตราด้าคันนี้นะฮะก็ เบื้องต้นนะฮะก็ ควรจะมี เครื่องตรวจเช็คเนาะเอ่อเพื่อจะได้ไม่ต้องเดาว่าเออ มันจะ หมดอายุหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางครั้งก็น้ำมันมันยังดูใสๆนะแต่กระปุกมันดำก็ใช้ตัวนี้ครับไม่ต้องเดา ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะฮะเป็นสินค้าจากจีนนะสั่งมาจาก eBay อะไรประมาณนี้ก็ใช้งานได้ดีครับ ก็ช่วยให้เราเอ่อตรวจเช็คงานได้ดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ การเปลี่ยนถ่ายเนี่ย ก็ต้องทำจนกว่าน้ำมันที่เราดูดออกไปเนี่ยใสนะครับไหนๆก็ทำแล้วก็ควรจะทำให้ดีไปเลยก็ช่วยได้มากนะฮะในส่วนนี้แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันทั้งทีนะฮะก็ควรจะกระปุกเนี่ยมันเอาออกยากอยู่แล้วก็สูบออกให้หมดแล้วก็หากระดาษทิชชู่หรืออะไรเช็ดก็ได้นะครับทำความสะอาดด้านในหน่อยแล้วก็เติมน้ำมันใหม่ลงไปเพื่อ ตะกอนที่ค้างอยู่กับน้ำมันเก่าจะได้ไม่ฟุ้งขึ้นมานะครับแล้วก็กระปุกจะดูสวยงามกว่านะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเกี่ยวกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกก็ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่เราเคยทำมาก็แค่เพิ่มเครื่องมือ การตรวจเช็คความชื้นในน้ำมันเบรกนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ